สวัสดีค่ะช่องหนังตะลุงหญิงแอนนะคะ พร้อมด้วยคณะทีมงานสมาคม สืบสานศิลปกรรมถิ่นใต้นะคะนำโดยนายกสมาคมนายทวีรัตน์ทองมาหรือช่างดาของเรานะคะ และพร้อมด้วยดรชงรวีกันนาสูตรนั่นเองนะคะ ได้มาพบปะอาจารย์แหวนนะคะ ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ มาทำไรก็คือมาปรึกษาหารือกันนะคะ ในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงนะคะไว้ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่เพื่อให้ลูกหลานนะคะ ได้ ศึกษาหาความรู้กันนั่นเองนะคะ และจะเรามาแลมาลุ้นกันว่าการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ หนังตะลุงนะคะ ของสมาคมของเรา กับวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ จะสำเร็จลุล่วงโดยประการใดนะคะ เราก็ติดตามกันนะคะ และเราก็ได้ถ่ายภาพรวมกับอาจารย์และทีมงานนะคะ ที่จะก่อตั้งพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงนะคะนะ และหลังจากนั้นนะคะเราเองก็ได้ไป กราบนะคะสักการะตาไข่นะคะขอพรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ